สวัสดีพี่น้องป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 ายพี่น้อง FC ขนส่งน้อยเพชรลำเพลิน FC หมอลำเพชรลำเพลินทุกๆท่านนะคะ เช้านี้พาพี่น้องนะคะมาเยี่ยมชมมาเบิงช่างเต้นะคะเพิ่นว่าเพิ่นชื่อช่างเต้ว่าซั่นพี่น้องครับสวัสดีค่ะช่างเต้
ค่ะ
เฮ็ดหยังอะ
ดามลวดโคกหัว
คือเฮ็ดมายอมยอมแยมแท้
มีไง
ฮะ
มีไง
รอดบ่ล่ะหนู
ลวดก็สิได้จักสิทันบ่ทัน
เป็นตารอดบ่
นอนดึกตื่นเช้าตัว
น่ะ สิมาไอมาลอกคอกแคกได้จั่งใด
นอนดึกตื่นเช้า
ใช่ไหมวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่สาวโคราชด้วยนะคะที่ให้ขนส่งซื้อน้ำมาให้น้องๆนะคะเลี้ยงน้องๆแดนเซอร์นะคะน้องๆก็ ยังบ่ทันได้ตื่นกันเพราะเขานอนดึกค่ะเมื่อคืนนี้ซ้อมดึกนะคะพี่น้องเรานะคะตอนนี้ช่างเต้ก็กำลังทำ เป็นส่วนหนึ่งของ โชว์หมอลำเพชรลำเพลินเนาะตัวนี้เนาะ
แม่
นะคะ แวบๆครับพี่น้องคะพอได้เป็นน้ำจิ้ม นะคะ อันนี้คือดามลวดแล้วๆตัวนี้ ดามลวดเสร็จแล้วช่างเต้โดยช่างเต้นะคะ พี่น้องเฮานะคะ ฝากไว้นำเด้อพี่น้องคะฝากให้กำลังอกกำลังใจกันด้วยนะคะพี่น้องเฮานะคะขอกำลังอกกำลังใจผู้ละไลค์ผู้ละแชร์เด้อพี่น้องเด้อนะคะคนละคอมเมนต์นะคะ มีคนส่งกะ ตื่นเดึกลุกเช้าเฮ็ดภารกิจให้พี่สาวโคราชแล้วจักหน่อยก็สิเข้าไป พักผ่อนคือกันล่ะพี่น้อง <laughs> ก็สิเจอกันช่วงบ่ายๆนะคะบัดนี้พี่น้องเฮา วันนี้คุณครูนัดซ้อมกี่โมงคะช่างเต้
น่าจะประมาณบ่ายสอง
บ่ายสองเหมือนเดิมเนาะ นัดซ้อมบ่ายสองโมงนะคะสำหรับแดนเซอร์นะพี่น้องเนาะ เต้กินข้าวไป ฮะ
บ่ ไม่กินอะไรเลย
ไม่หิวเหรอคะ
ไม่หิว ซื้อมาม่าไว้ตั้งแต่เมื่อคืน
อ๋อ บ่อยู่นี่
คั่วแล้วไปอยู่มากิน
บ่อยู่นี่อยากกินมาม่าแม่นบ่ อ๋อซะพ่อเจ้างามเนาะเต้เจ้ากินมาม่า ผู้ดับผู้ดีคักแน่ซะ เอาฝากอวยพรพี่สาวโคราชแหน่มื้อนี้วัน เพิ่นเลี้ยงล่วงหน้าวันเกิดเพิ่น
อ๋อขอให้พี่สาวโคราชสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ ทำนี่ละค่ะ <laughs> ไม่ใช่จิว่าอย่าง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เราบ่เก่งปานใด
เออบ่ได้ว่าดอกเว้าเก่งบ่เก่งก็ได้ ว่ากันไปนี่ล่ะ จะแม่นดูจะแม่นมันลุกขึ้นมาเฮ็ดเหล็กเฮ็ดลวดตั้งแต่เช้าๆมาเล่นกาวแต่เช้าๆ
บ่มันบ่ได้ ไฟลนดากคัก
ไฟลนดาก ต้องทันนะคะ
ต้องทันค่ะ
<laughs>
ต้องทันเท่านั้น ฝนเพิ่นก็สร้างมา
ต้องทันต้องได้ค่ะ เก่งว่าซั้นเนาะ
ก็ติดกาวติด แล่นลวดแล้วแล้วก็สิ เล่นกาวเด้บัดนี้
อันกาวนี่บ่
กาวเหลืองน่ะ
กาวเหลืองน่ะบ่
แม่น
แล้วก็เอาอันค้อนทุบๆๆๆน่ะบ่
แม่นแล้ว
อ๋อ แจ๋วแท้ว่า เต้เจ้าคือเก่งแท้
ก็สิ
เจ้าได้วิชานี้มาแต่ใดมา
ฝึกฝนเองค่ะ
เจ้าคือเฮ็ดเป็นแหม
ดู เขาทำแล้วก็ เบิ่งเขาเฮ็ดแล้วก็ ลองเอามาเฮ็ดเบิ่ง
ส่วนที่สำคัญมันก็คือแกะลายแม่นบ่
แม่นค่ะแกะลายออกแบบลาย
ออกแบบลายใช่ไหม อันนี้ออกแบบเองทั้งหมดใช่ไหม
ออกแบบเองทั้งหมดค่ะ
ออกแบบเองทำเองคนเดียวด้วย
แม่น
มาเก่งแท้เสือ
คันสิให้น้องๆมาช่วยก็ย้านเขาเมื่อย
เอ้าเขาก็
เพราะเขาเทิงซ้อมเต้นซ้อมหยัง
เขาซ้อมเต้นก็อยากเขาเมื่อยคือว่าล่ะเฮ้ย เราก็เฒ่าแล้วเราก็เฮ็ดไป
ถึงสิเป็น หวัดนี่ล่ะ อากาศแต่ละมื้อ
ฮะ
เดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน
เดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนติ
คืนก็ทรงเป็นหนาวๆอยู่เดะ
อีหลีอากาศ มื้อเช้านี้บ่
กลางคืน แต่ว่า
เออมันก็แล้วแต่อากาศเนาะสู ห่าลางเที่ยอากาศมันก็เปลี่ยนแปลงบ่อยทุกวันนี้มันก็ต้องดูแลสุขภาพ
ก็แจ้ง
เดี๋ยวก็ไม่สบาย แต่คนส่วนมากเดี๋ยวนี้กำลังไอฮ้องๆแฮ่กๆแล้ว เริ่มจะไม่สบายกันแล้ว เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อย ต้องดูแลสุขภาพด้วย เทิงเรานอนดึกนำ พักผ่อนอาจจะเป็นการพักผ่อนไม่เพียงพอเนาะ นอนดึกลุกเช้า เรานี่บ่ชินนอนกลางวันเดะ เราบ่นอนจักเที่ยเดะติ มีตั้งแต่นอนกลางคืน นอนกลางคืนนี่นอนอยู่ แต่ก็นอนดึกคือเก่า มันเป็นความเคยชินแล้ว กลางคืนนี่สิบ่อยากนอนกันดอกเด็กน้อย เด็กน้อยสิอยากนอนกลางวัน ส่วนมาก
แม่นบ่ได้ซ้อมก็บ่นอน
เขาเคย
ตี 2ตี 3
เขาเคยแบบนั้น
สู้ไปค่ะ สู้เท่านั้น
สู้ตั่วบ่สู้ก็บ่รอดเดะเรา เราต้องสู้ เรามาฮอดถึงขั้นนี้แล้ว เราสิ บ่สู้ก็กะไรอยู่ ก็เป็นไปบ่ได้อยู่ เราต้องสู้ แกะลายหยังมาสลับสับสนแท้
นี่ล่ะมันจั่งเลิศ ลายน้อยก็เบิ่งบ่งามเด้อ เน้นความปังค่ะปีนี้
เน้นหยังก่อ
เน้นความปัง
ปังบ่มัน
ปังที่หนึ่ง ที่หนึ่งของเจ้าของ
ที่หนึ่งในใจตัวเองไง คนโตถ้าเบิ่งเด้อเวลาเฮ็ดออกมาแล้วบัดนี้ ตอนที่ออกไปโชว์อะ มื้อที่เราเปิดฤดูกาล สิไปยืนน้ำตาไหลเด้อสิบอกให้ ฉันเด้อผู้หนึ่งอั่นน้ำตามอไวไว คันมันเห็น คือเราเห็นแล้วเราภูมิใจนี่ เอ้า มันสิไหลออกมาโดยอัตโนมัติเลยเดะ
เนี่ย
นี่แหละคือความภาคภูมิใจของเรา เจ้าก็เก่งคักเนาะเต้เนาะ
ตามจริงก็ เกือบจะบ่ได้เฮ็ดแล้ว ว่า
เก่งเดะ
เขายังไม่เคยเห็นเราทำ
แกะลายได้อะไรได้ แกะลายได้เห็นไอ้เฮ็ด ดำลวดเฮ็ดหยังเอาเองหมดจั่งซี้แล้วก็ไปเล่นกาวเองจั่งซี้ โอ๊ย สุดยอดนะคะ กำลังใจช่างเต้นะคะ พี่น้องเรา เป็นกำลังใจให้สาวเฒ่านะคะ สาวเต้เฒ่านะคะ สาวเต้ในตำนาน ให้เขาได้ว่าฮอยตีนฮอยมือเราเฮ็ดไปโลด
รายละเอียดหลายค่ะ ในการทำ
เป็นเรื่องธรรมดาล่ะเนาะ
ติดกาวแล้วบ่แม่นว่าแล้วเลยเดะนี่ ต้อง ตกแต่งลวดลายอีกข้างหน้า ติดขนไก่ขนเอ้ออีก
เออมันก็ติดกาวเสร็จก็เหมือนว่าเสร็จไปหนึ่งขั้นตอนไง มันก็โล่งอกไปหนึ่งขั้นตอน
ยังบ่ทันได้โล่งอยู่ <laughs> น้ำบ่ทันได้อาบเด้อค่ะนี่
หือ
อย่าว่าเก่าเด้อน้ำบ่ทันได้อาบซั้น
อาบบ่อาบตัวก็เก่าแหม อาบก็เก่าบ่อาบก็เก่าแหม เบิ่งบ่ออก บอก
ตื่นขึ้นมาก็ซาวใส่โลด
เออ บอกแล้วว่าอย่าเฒ่าคือเรา ให้ว่าอยู่คงกระพันก็ยังว่า ให้อยู่คงกระพันแหมแม่ เจ้า จะมาพาข้อยเฒ่าแหม เอาโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ฝากให้กำลังอกกำลังใจช่างเต้ด้วยนะคะสิเปิดฤดูกาลแล้วเด้อพี่น้องเด้อสามารถอิหยังก็คือสามารถเซอร์ไพรส์มาลัยออนไลน์ได้นะคะ ช่างเต้ก็คือคนขยันอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ฝากพี่ฝากน้องนำแหน่เด้อนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขนส่งสโลว์ส่ำนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะคะ ขอให้พี่น้องนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยและขอให้ร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะคะ และวันนี้ก็ขอให้พี่สาวโคราชนะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่สาวโคราชนะคะ ขอให้พี่สาวโคราช สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะที่เจ็บเป็นเอ็นอุ่นอยู่ก็ขอให้หายไวๆหายวันหายคืนนะคะร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยและขอให้ร่ำรวยยิ่งขึ้นไปค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า